เฮ้ยอินบ้านมึงนี่ท่วมยังวะ
ใกล้แล้วว่ะมวลน้ำขนาดใหญ่จากภาคเหนือไหลมาใกล้แนวกระสอบทรายบ้านกูตอนนี้กูกำลังใช้วิธีน้ำดันน้ำอยู่
ไม่ได้เหี้ยอะไรของมึงวะฟังไม่จะรู้เรื่องเลย
ก็กูจำมาจากในทีวีอ่ะนั่งกันอยู่ 4-5 คนมันพูดอย่างเงี้ย
ใครจะรู้เรื่องกับแม่งวะเนี่ยสัตว์ บางทีมันก็ไม่ไหวก็มันไม่เข้าใจพูดอะไรกันวะกูชาวบ้านยังกันใหญ่พนังกั้นน้ำมวลน้ำขนาดใหญ่คันดินเอ่อล้นแล้วอพยพทำยังไงคนนั้นก็บอกอย่างนี้คนนี้ก็บอกอย่างนั้นพื้นที่บ้านกูน่ะมันอยู่สูงขนาดไหนบอกให้คำนวณให้ใช้ข้อมูลอะไรสื่อไหนที่น่าไว้ใจบอกได้ไหมมีไหมสักอันสุขาลอยน้ำเป็นอะไรที่ต้องเตรียมห่อรถคุมรถเพื่อลดความเสี่ยงออกไปซื้อของกักตุนเสบียงออกไปสอดส่องระแวกข้างเคียงเปิดโทรทัศน์ดูสรยุทธเปิดอินเทอร์เน็ตรับข้อมูลเป็นร้อยชุดตรงกันบ้างขัดกันบ้างตีกันอุตลุดนี่มันอะไรกันนักวะโลกมนุษย์
แล้วกูจะทำไงเนี่ยน้ำจะท่วมไหมกูไหมเนี่ยน้ำจะสูงขนาดไหนเนี่ยกูจะทำไงเนี่ยใส่ชูชีพไปเนี่ยแล้วศูนย์อพยพอยู่ที่ไหนเนี่ย
ทำยังไง
ไม่รู้
ทำอะไร
ก็เอาอยู่
น้ำท่วมกูจะทำยังไง
ไม่รู้
น้ำท่วมมึงทำอะไร
ก็บอกว่าเอาอยู่ไงคะ
ทำยังไง
ไม่รู้
ทำอะไร
ก็เอาอยู่
น้ำท่วมกูจะทำยังไง
ไม่รู้
น้ำท่วมมึงทำอะไร
แตกแล้ว
ไอ้เหี้ยประเทศชาติเราแม่งน้ำท่วมครั้งนี้เหี้ยจริงๆแต่ละคนแม่งเห็นแก่ตัวชิบหายกระสอบทรายของส่วนกลางแม่งหยิบเอาไปใช้ที่บ้านตัวเอง
ยังไงวะ ใช้ที่บ้านเฮี้ยมาก
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเว้ยมึงนึกภาพคนทำงานประเทศชาติล่มจมแทนที่แม่งจะช่วยเหลือกันแย่งเอาความดีความชอบดิสเครดิตกัน
ยังไง
คนไทยคนไทยหลากหลายจริงนะคนไทยคนดีมีจิตอาสาเสียสละตั้งมากมายแต่คนบางประเภทมันก็โคตรจันไรแปะชื่อตัวเองทับทรัพย์สินของคนไทยบางคนก็มักง่ายเรื่องที่จอดรถเห็นว่าสูงกูจอดหมดทางด่วนลงไปกูจอดหมดทิ้งไว้เถอะมึงทิ้งไว้จนน้ำลดเดี๋ยวไม่พวกเหี้ยกว่าถือโอกาสมาทุบกระจกบ้านเมืองชิบหายสังคมแตกแยกแต่คนบางจำพวกบางยังทำตัวแปลกสร้างข่าวใส่สีสร้างกระแสไอ้อับปริมาเจอกับพวกสัตว์แต่แชร์เลยเข้าทางมันพอดีผมเดือดร้อนคุณเดือดร้อนกูเดือดร้อนพวกมึงก็เดือดร้อนเราคนไทยทุกคนทุกคนเดือดร้อนถ้ารักกันมันยากจะทำอะไรกันก็พอ
ไอ้เหี้ยรถกูจะโดนทุบไหมเนี่ยลงมาจะมีที่จอดไหมเนี่ยทางด่วนแม่งจอดเต็มไปหมดเลยนั่นขโมยขึ้นบ้านกูแล้วไอ้เหี้ยน้ำท่วมแล้ว
ไม่รู้
ทำอะไร
ก็เอาอยู่
น้ำท่วมกูจะทำยังไง
ไม่รู้
น้ำท่วมมึงทำอะไร
ก็บอกว่าเอาอยู่ไงคะ
ทำยังไง
ไม่รู้
ทำอะไร
ก็เอาอยู่
น้ำท่วมกูจะทำยังไง
ไม่รู้
น้ำท่วมมึงทำอะไร
เนื่องจากปัญหาต่างๆนั้นก็จะมีหลายประการด้วยกันนั้น
สำหรับแนวทางป้องกัน กรณีน้ำและความเสียหายจากพี่น้อง
ร่วมกับ ท่านผู้บัญชาการทหารบก
น้ำนั้นในแนว แนวโน้มที่มา
ก็ยืนยันค่ะว่า
ทั้งภาครัฐและภาค
จะช่วยดูแลแนวคัน
เอก สรรพ การ
น้ำนั้น
ในส่วนของการทำงานกัน
ลงทุนทำกำแพงตั้ง 4-5 หมื่นสุดท้ายน้ำแม่งทะลักท่อท่วมจากในบ้านไอ้สัตว์เอ้ย